ไปกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ มีการปิดโครงการเครือข่ายหมู่บ้านชุมชน ร่วมใจต้านภัยยาเสพติด ผู้ผ่านการอบรมโครงการเครือข่ายหมู่บ้านชุมชน ร่วมใจต้านภัยยาเสพติด จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เข้าร่วมพิธีปิดการอบรมที่วิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมต่อเรือพระนครศรีอยุธยา หมู่ที่สอง ตำบลหัวรอ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยมีนายพรพจน์บัณฑิตยานุรักษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในพิธี ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้จัดโครงการเครือข่ายหมู่บ้านชุมชน ร่วมใจต้านภัยยาเสพติด จังหวัดพระนครศรีอยุธยาประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันและเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับครอบครัวชุมชน ได้ตระหนักรู้ปัญหายาเสพติด เพื่อลดและป้องกันผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดรวมทั้งเพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพของการทำงานในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยนำเยาวชนประชาชนที่ผ่านการฝึกอบรมมาช่วยเหลืองานของทางราชการ มีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน โดยการฝึกอบรมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมการต่อเรือพระนครศรีอยุธยา คณะวิทยากรจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคหนึ่ง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ตำรวจภูธรจังหวัด และสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบห้า พระนครศรีอยุธยา